ปูพลาสติกครับผมเริ่มปูพลาสติกแล้วพี่น้องปูพลาสติกคุมหน้าดินครับผม ครับผมวันนี้ก็ออกมาปูพลาสติกครับผมปูพลาสติกพื้นนะครับผม ล่มจังหน่อยครับพี่น้อง ปูพลาสติกพื้นอบหน้าดินฆ่าเชื้อนะครับผม เตรียมปลูกแตงโมอีก2 เดือนข้างหน้าพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผม งานหน้าแล้ง ครับสวัสดีครับพี่น้องเป็นทางการครับผมหนุ่มไทครับ พ่อกับหนุ่มไทนะครับทำงานที่สูงพี่น้อง งานที่สูงระมัดระวังกันนะครับ ทุกคนนะครับผม ทุกคนนะครับต้องเจองาน มีงาน ในค่ำนะครับค่ำมานะครับ ตอนนี้ก็เข้านาเลยกำลังเลยครับผม โอเคครับ ไปกันต่อไปได้ครับผม ครับผมก็ดื้อผาเน็ตดำออกก็นะครับพี่น้องครับ <laughs> มีทั้งคลิปลือคลิป ปู คลิปคุ้ม ลือเน็ตดำออกนะครับตั้งแต่กะทิเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกกะสิลือออกนะครับลือไปมัดไว้ข้างนึง นะครับเปิดโล่งนะครับเปิดโล่ง ปลูกบักม่วงครับผม เรือพลาสติกพี่น้อง ทำงานที่สูงครับไม่มีตกต่ำครับวันนี้ครับ พ่อใหญ่นายกเหงื่อแตกแล้วครับผมผู้ใดยันความสูงว่าได้เรื่องนะครับ <laughs> หาหลีอย่างเดียวครับ โอ้ครับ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  พ่อพญานายกพามาเรือพลาสติกกับพี่น้องเรือหลังคา ถ้าแล้วแล้ว ครับพี่น้องไปแล้วเลยมัดไว้ครับผมปลูกม่วงครับปลูกม่วง
ม่วงเพื่อออกปลูกม่วง
เฮ้ยสุปีเปลี่ยนสุปีนะปะ
ทุกปีเปลี่ยนทุกปี เปลี่ยนทุกปี
เอาไว้ตะเน็ด รอบนี้บ่ได้เปลี่ยนครับเก็บไว้มัดไว้ครับสิปลูกม่วงครับผม
จะได้ดี
ฟังได้จ้าเมียนมาทักทายพี่น้องแน่นี่
ครับผม เป็นไงครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับเป็นไงโควิดแล้วครับ ถ้ากันดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องนะ <laughs> ตาที่ไปเจียตะปูกัน โอ้เหล็กกระหอนพี่น้องเอ้ยจับผมมาได้
เล็กก็ฮ้อน น้อง
เหล็กกระวันจับท่านให้เลย
นี่นะพี่น้องเรือล้างค่าครับพอดีครับผมสิบ่ายโมงนี่แหละครับผมเบิดเวลาทำงานอีกแล้วได้นี่ <laughs> 8 ชั่วโมงเข้าบ้านอีกแล้วพี่น้องได้3หลังมื้อนี้พอแล้ว5คน <laughs> เอา3หลังพอบ่ดิ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อทำงานที่สูงครับ
บอกพี่น้องบอกเจ้าของ
บอกเจ้าของเนาะ
พี่น้องพี่น้องว่าพี่น้อง
นี่ละประมาณนี้ละพี่น้องโอ้ยผู้ใดมาพ่อกันนี่ละครับผมงานอิสราเอลครับผม
นี่ดูบอกลูกพี่ร้านบอกร้านเด้อพี่น้องจะมาเด้อ
มาโดดมาโดดได้เงินคือเก่าแหละ
มาเด้อผ่อนทรมาน
สูงเติบได้พี่น้อง3 เมตรผู้ใด
วันมือ3นี่นี่
มานี่ละพี่น้องครับผมพอกันไหมครับ เดือปฏิพี่น้องโอ้ยขาสั่นลัดๆ สูง สูงอยู่ได้พี่น้องสูงอยู่ คนยันความสูงนะครับหน่อยๆก็ว่าสูงเลยอยู่นี่ สี่หลังครับพี่น้องได้สี่หลังเลย เวียนมาต่ออีก เป็นไงพี่น้อง ขึ้น งานที่สูงในวันนี้ครับผม เอา มาสั่นๆครับพี่น้อง คลิปก็ได้ ไปซ้ำนี่นะครับผมสวัสดีครับ